อ้าวสวัสดีครับนักเรียนป.6 ทุกคนมาต่อกันที่วิชาวิทยาศาสตร์ เมื่อวานซืนเราเรียนเรื่องระบบนิเวศไปใช่ไหมมาวันนี้เราเรื่องเดิมระบบนิเวศแต่เป็นส่วนประกอบของ ระบบนิเวศ เจ้าระบบนิเวศเนี่ยมันมีส่วนประกอบอยู่สองอันหลักๆคืออันที่มันไม่มีชีวิตกับ มีชีวิตง่ายๆรู้แค่นี้ก่อน ส่วนประกอบของระบบนิเวศในโลกนี้ มีสองแบบคือไม่มีชีวิตกับมีชีวิตเรามาดูอันแรกก่อนคือไม่มีชีวิต ไม่มีชีวิตมีอยู่3อันคือสารอินทรีย์สารอนินทรีย์และสิ่งแวดล้อม อะไรของครูพูดอะไรมาเนี่ยงงสารอินทรีย์อนินทรีย์สิ่งแวดล้อม คืออะไร ไม่เป็นไรไม่ต้องงงมาครูจะมาบอกวิธีการจำ สารอินทรีย์ได้เรียนเห็นคำว่าอินทรีย์ไหมอินทรีย์แปลว่าร่างกาย แปลว่าร่างกายคำว่าสาร มันก็คือสารที่มาจากร่างกายนั่นเอง แต่ไม่ใช่สารที่มาจากร่างกายเพียวๆมันมาจากร่างกายที่ มอดมวยคืออะไรเอ่ย ซาก ของร่างกายนั่นเองสารที่มาจากซากพืชซากสัตว์ซากคน โอเคนะ จำว่าอินทรีย์แปลว่าร่างกายดังนั้นสารอินทรีย์ก็คือสารที่มาจาก ซากของร่างกายร่างกายคนร่างกายสัตว์หรือว่าร่าง ของพืชโอเคนะ ไม่ยาก ส่วนอันต่อไปสารที่มาจากเห็นคำว่าอะไหม อะนินทรีย์อะแปลว่าไม่ ดังนั้นไม่ใช่ร่างกาย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ร่างกาย นี่เช่นอะไรแร่ธาตุหรือ อาหารต่างๆอ่ะขอถามหน่อย สารที่มาจาก ซากแมลงวันตาย คือสารอะไร เก่งมากสารอินทรีย์สารที่มาจาก เมล็ดถั่วเขียวต้ม คือสารอะไร เยี่ยมยอดสารอนินทรีย์เนี่ยแค่นี้เองโอเคไหมไม่ยากอันสุดท้ายคือสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อม สอนไปแล้วก็อยู่ทั่วไปรอบร่างกายเรา สิ่งแวดล้อมเขาแค่ให้เราอยากรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ส่งเสริม แล้วก็ขัดขวางการเติบโตของสิ่งมีชีวิต อย่างเช่น หน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝน เมืองเราเป็นเมืองหน้าร้อนใช่ไหม ประเทศไทยเป็นเมืองร้อน แต่ถ้าอยู่มาวันหนึ่ง มีพายุหิมะโหมกระหน่ำมนุษย์เป็นไงมนุษย์ในประเทศไทย ช็อกตายกันพอดีสิ อันนี้เขาเรียกว่าขัดขวางหรือส่งเสริม ถูกต้องขัดขวาง โอเคนะ ไม่ยาก อันนี้คือส่วนที่ไม่มีชีวิต อยากให้รู้แค่นี้ หลักๆ คืออนินทรีย์กับอินทรีย์จำให้แม่นนะ อินทรีย์แปลว่าร่างกายอนินทรีย์อะไม่ใช่ร่างกาย ต้องเป็นพวกวิตามินแร่ธาตุสารอาหาร โอเคนะ ต่อไป ส่วนที่สองส่วนสุดท้าย คือ สิ่งที่มีชีวิต มันจะมีอยู่สามอัน เหมือนกัน ผู้ผลิตผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายสอนไปแล้วตอนป.5 เรื่องนี้ครูจำได้ มาดูผู้ผลิตก่อนจำได้ไหมผู้ผลิตมีสิ่งเดียวคืออะไร คือ พืช เก่งมาก พืชเป็นสิ่งที่สร้างอาหารเองได้ เอาครูผมก็สร้างได้เด้อคนสร้างอาหารเองได้ไหม ไม่ได้นะคำว่าสร้างอาหารเองได้คือเราต้องขยอกอ้วกออกมาแล้วก็กินอ้วกเราไปต่อนะอันนั้นคือสร้างอาหารเองได้ แต่เราสร้างอาหารเองไม่ได้ เรามีมือเราไปจับตะหลิวกระทะอันนั้นคือทำอาหารโอเคนะทำอาหารกินคำว่าสร้างอาหารเองได้คือ พืชอย่างเดียว พืชสร้างอาหารเองได้ไง พืชจะรับแสงอาทิตย์แล้วนำไปใช้ในกระบวนการอะไร สังเคราะห์ด้วยแสงเก่งมาก เพื่อใช้ในการสร้างอาหาร นี่คือการสร้างอาหารของพืชโอเคนะ ไม่ยาก มาต่อ อันที่สองคือผู้บริโภคคำว่าบริโภคคืออะไรภาษาทางการนิดนึงกิน โอเคนะ กิน ผู้บริโภคก็คือ ผู้ที่กิน กินอย่างเดียวอะไม่ต้องสร้าง สร้างไม่ได้ก็จะกิน ผู้บริโภคคือผู้ที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จึงต้องกิน ไม่ว่าจะกินพืชหรือกินสัตว์ เพื่ออะไร เพื่อเป็นพลังงานในการดำรงชีวิตดอกทานตะวัน ต้นมะยม เป็นผู้ผลิตหรือผู้บริโภค เก่งมาก ผู้ผลิตแมวเหมียวมีลูกสี่ตัว เป็นผู้ผลิตหรือผู้บริโภค ถูกต้องผู้บริโภคแต่เขาบอกว่าผู้บริโภคดันแบ่งได้อีกเป็นสี่อันอีก แบ่งเยอะแบ่งแยะ มาดูอันแรก คือผู้บริโภคอะไรเนี่ย ผู้บริโภคพืชเขาว่าผู้บริโภคพืชก็คือ ผู้ที่กินอะไรเท่านั้น กินพืช เช่นอะไร ตัวอะไรบ้างที่กินพืช เราปะ เรากินพืชอย่างเดียวอะไม่ใช่นะผู้ที่กินพืชอย่างเดียวคือพวกหนอนตั๊กแตนวัวกระต่ายพวกเนี้ยกินพืชอย่างเดียวเลย ต่อไปพวกที่กิน สัตว์ เป็นอาหาร เช่นอะไร พวกไหนที่มันกินสัตว์อย่างเดียวสิงโต จะให้สิงโตมาแทะหญ้าไหมไม่นะสิงโต งูเสือจระเข้เหยี่ยว ผู้บริโภคพืชและสัตว์เนี่ยกินทั้งสองเลยจะพืชหรือสัตว์กินหมด กินได้หมด เช่น ไก่ เป็นคืออะไรเนี่ยเป็ดหรือเปล่าเป็ดนะเป็ดหมู เต่าแล้วก็คนสำคัญเลยคนกินได้ทั้งพืชและสัตว์ด้วยโอเคนะ อันสุดท้ายคือผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์โอ้ยน่ากลัวมากเลยแค่คำ ตัวน่ากลัวแล้วกินซากพืชซากสัตว์โอ้โห ผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์คือผู้ที่กินสัตว์ที่เป็นไงตายแล้วเป็นอาหาร สยองขนลุกเช่นแร้ง ไส้เดือนดินกิ้งกือ แม่ในหนังสารคดีที่แร้งมันจะไปเจาะซากศพของชาวอินเดียโอเคนะ มาเรา เว้นเรื่องโหดร้ายไปต่อกันที่ อันที่สามผู้ย่อยสลาย ผู้ย่อยสลายคืออะไร มันก็คือ การไปย่อยสลายสิ่งใดสิ่งหนึ่งผู้ย่อยสลายคือย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วให้กลายเป็นแร่ธาตุคืนสู่ดินสมมุติ เช่นอ่านดูเช่นก่อนแบคทีเรียเห็ด ลาโอเคนะ จำไว้ผู้ย่อยสลายมันจะ ย่อยซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้ว ให้มันเป็นแร่ธาตุลงสู่พื้นดิน ต่างจากผู้บริโภคนะผู้บริโภค กินอย่างเดียว มา เสร็จเนื้อหาแล้วเป็นไงไม่ยากเราลองไปดูรูปสรุปของครู นี่อุตส่าห์ตั้งใจทำนะ ส่วนประกอบของ ระบบนิเวศมีอยู่สองส่วนคือที่อะไร ไม่มีชีวิตกับ มีชีวิตดูแลก่อนไม่มีชีวิตไม่มีชีวิตก็คือมีอยู่สามอันสารอินทรีย์สารอนินทรีย์แล้วก็สิ่งแวดล้อมสารอินทรีย์ ได้จากอะไร อินทรีย์แปลว่าร่างกายดังนั้นมาจาก ซากพืชซากสัตว์ สารอนินทรีย์แปลว่าไม่ได้มาจากร่างกายก็มาจากพวก สารอาหารและธาตุโอเคนะเอาสุดท้ายคือสิ่งแวดล้อมที่มีทั้งโทษแล้วก็ดีโอเคนะ มา อันที่สอง ที่มาจากสิ่งมีชีวิต มีผู้ผลิตคืออะไรเท่านั้น พืชเก่งมาก สร้างอาหารเองได้ไหมได้โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ผู้บริโภคมีกี่อันนะเมื่อกี้มีอยู่สี่อันคือบริโภคพืช ใครพืชเนี่ยนี่ไงไอ้หนอนกินพืชอย่างเดียว บริโภคสัตว์นี่ไงสิงโตกินสัตว์อย่างเดียว กินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์นี่ไงเอกเอกเอก และอันสุดท้ายคือ ผู้ที่กินซากพืชซากสัตว์ อันที่สามผู้ย่อยสลาย โอเคนะ เช่นเห็ดลา อ้าวเป็นไงเสร็จแล้วเรื่องของวันนี้ส่วนประกอบของระบบนิเวศไม่ยาก นะแล้วครูก็ให้งานไว้ตั้งใจนะ เดี๋ยวเจอกัน